สวัสดีครับ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดราชบุรีครับ
เลยจ้ะ พัง พังอีกแล้ว ได้ไหม
ทริปนี้ผมเริ่มเดินทางจากกรุงเทพนะครับ และไปแวะเติมน้ำที่จังหวัดนครปฐมครับ ในทริปนี้นั้นสถานที่ที่เราจะไปนั้นมี สอง ที่นะครับ สถานที่แรกนั้นก็คือ Stream Camping สวนผึ้งครับ ทริปนี้ผมมีเพื่อนร่วมทริปหลายคนเลยนะครับ ซึ่งเรานัดไปเจอกันที่จุดหมายเลยครับ Stream Camping นั้นเป็นสถานที่กางเต็นท์นะครับ อยู่ในตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยก็ดูเหมือนจะอยู่ติดๆชายแดนเลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ
เลยจ้ะ
สำหรับใครที่จะเดินทางมาที่ Stream Camping นะครับ ถ้าหากว่าเรากด จี พี เอส นำทางไปที่ Stream Camping นะครับ ระบบจะนำทางเราไปที่ไร่นิยานะครับ ซึ่งเป็นคนละที่กันนะครับ เราจะต้องสังเกตป้ายนะครับตอนที่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
มันไปไม่ได้เหรอลูกมันต้องไปทางนี้ใช่ไหม
จะมีทางให้เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ซึ่งมีป้ายบอกอยู่ครับ
ดูภูเขาสิครับ ค่ะ โอ้ อ๋อ ไป go อืม นี่ไงป้ายป้ายเขา
ทางเข้าเป็นทางดินนะครับ ซึ่งเวลาเจอฝนเนี่ยก็จะดูเละๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเละเป็นโคลนนะครับ
ครับระวังเนิน เนินสูงอะ
ตอนนี้เราก็มาถึง Stream Camping แล้วนะครับ
เออ บอกขวา
King of the road.
อู้บอกขวาไป
Trailer for sale or rent.
ขวาไปแล้ว
Trailer for sale or rent.
ไปแล้วครับ
ตอนนี้ผมก็กำลังหามุมจอดรถที่เหมาะๆอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้รถผมก็เลื่อนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากดับเครื่องแล้วเนี่ยผมไม่สามารถสตาร์ทรถได้อีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่ารถผมสตาร์ทไม่ได้แล้ว จนจะขึ้นไปเลื่อนรถอีกครั้งนึงเนี่ยถึงรู้ครับ
พัง พังอีกแล้ว <laughs> เป็นอะไรอีก ได้ไหม
ไม่ได้ เนี่ยเบิร์ดดูดิ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ย เนี่ยขาดเห็นไหมเนี่ย
สรุปสาเหตุนั้นก็คือสายไฟของไดสตาร์ทเครื่องยนต์นั้นขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันบ้างนะครับ Stream Camping นั้นเป็นสถานที่กางเต็นท์ที่ติดลำธารนะครับ ลำธารนั้นมีทั้งจุดตื้นและจุดลึกนะครับ สำหรับจุดตื้นนั้นเด็กสามารถเล่นได้ครับ สำหรับค่าบริการของที่นี่นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนครับ สำหรับจุดนี้นั้นเป็นห้องน้ำนะครับ จุดนี้นั้นเป็นร้านค้านะครับ สำหรับอาหารตามสั่งและหมูกระทะสามารถดูเบอร์ได้ที่จุดนี้และโทรสั่งจากด้านนอกเข้ามาได้ครับ อ้อ แต่ว่าที่นี่เนี่ยคลื่นโทรศัพท์นั้นมีเฉพาะ เอ ไอ เอส เท่านั้นนะครับ ส่วนเครือข่ายอื่นนั้นไม่มีสัญญาณนะครับ
พัง แล้วก็พัง พัง พัง พัง
วันนี้ผมก็ตื่นมาหาวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้รถของผมนั้นสามารถสตาร์ทเครื่องได้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ สำหรับวันที่สองนะครับ เราก็มาพักกันที่ thecamp ตะนาวศรีนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งเช่นกันครับ สถานที่นั้นอยู่ติดลำธารเช่นกันนะครับ เป็นลำธารน้ำตื้นเด็กสามารถเล่นได้ครับ
หินเนอะ อันนี้
แน่นอนว่าสำหรับเด็กนะครับ การที่เขาได้ออกไปเล่นนอกบ้านไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับสำหรับเขาเนี่ยสนุกทุกที่ครับ ทริปนี้ก็เป็นทริปที่ผมมาแคมปิ้งกับเพื่อนๆนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับสำหรับทริปหน้านั้นเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปครับ